สวัสดีครับผมหนุ่ยจูนเนอร์นะฮะพบกันอีกแล้วนะครับ ผมจะมารีวิวร้านน้าผมหน่อยนะครับพาไปดู เราอยู่ ร้าน เพชรเฮดเดอร์เทอร์โบนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์รวมเกี่ยวกับ อะไรรถนะครับ อย่างเช่นแกนี่จะถนัดงานท่องานอินเตอร์แกเดินสดนะฮะแต่พวกนี้ก็จะ ทำไว้รองรับลูกค้านะครับแคทเทิร์นี่มีหมดเลยนะท่อนี้จะมีทั้งงานของ ร้านทางร้านเองนะครับเพชรเฮดเดอร์แล้วก็พวกนี้ตรงนี้โตะนี่มีหมดนะครับทำตรงทำซีแกก็มีนะฮะ ไม่รู้เคยเจอแบรนด์นี้เปล่าครับ เพชรเฮดเดอร์ท่อซิ่งครับ บรรยากาศในร้านวันนี้เงียบๆนะครับ ตรวจหวย เจ้าของเขาตรวจหวยครับ
ครับแชทครับแชท
โอ้ยมีนี่มีกออากาศด้วย ลูกค้าผมถ้าดูก็ถ้าอยากได้ก็ทักได้นะครับกออากาศมีทุกรุ่นไหมนะฮะ
วีโก้ดีแม็กครับ
มิโก้ดีแม็กถ้ารุ่นอื่นๆถ้าอยากได้แบบนอกเหนือจากนี้เราสั่งได้
สั่งได้ครับ
ใช่ไหมแน่นอนแน่นอน รับติดตั้งเทอร์โบนะครับ อันนี้เจ๊เจ้าของร้านครับ
สวัสดีครับ
นะมีว่าผมจะพาไปทำคอนเทนต์อะไรอีกนะครับว่า วันนี้ก็พามาให้ดูว่าที่ร้านนะเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง นะครับ สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับน้าชื่ออะไรครับ
เพชรครับเพชรครับ
เพชรครับทำอะไรเอ่ย
อ๋อตรวจหวยครับ
น้านี่ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ท่อไอเสียครับผม
ท่อไอเสีย
ท่อไอเสียเทอร์โบครับอินเตอร์ครับและงานดัดแปลงทั่วไปครับ
งานดัดแปลงทั่วไป นี่ในร้านครับในร้านน้าก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับในกล้องเดี๋ยวซูมให้ดู มีเทอร์โบ สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Speed Remap มาด้วยนะครับในข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับหนุ่ยเว้ยเฮ้ยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมบอกมีช่องทาง YouTube ด้วยนะขอบคุณครับ